รถเดิมๆแค่นี้วิ่งร้อยหนึ่งก็โอเคแล้วอ่ะสองคน
มีแคมมีแคม
อ๋อมีแคมด้วย ก็ถือว่าเอาเรื่องนะล้อโตขนาดเนี้ย
เนี่ยอยู่สองคนไปก็สบาย
ล้อโตครับผมล้อโตโตโตล้อโตโตล้อโตล้อโตนี่โชว์นี่โชว์นี่ โชว์ว่าครับผม สภาพเดิมๆครับผมแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยกำลังใจให้ช่างแบรนด์ด้วยนะเรามาชิลลับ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 
ขมับแม่ง
แค่นี้แหละ จุ๊บจุ๊บ ไม่สวยๆนะไม่ฟ้า วิ่งแสนก็โลคันนี้ อันนี้ไม่ใหม่อ่ะ
ไม่ไหมรถไม่ค่อยได้ขี่
รถไม่ค่อยได้ขี่โอ้โหเจ้าของนี่ถือว่าโชคดีนะเนี่ยรถรุ่นนี้